หมอผู้ดูแลหลวงปู่แสง เผยอาการระหว่างเข้าตรวจ ไม่รู้ตัวสิ่งที่ทำ ยันป่วยอัลไซเมอร์ หมอดูแลหลวงปู่แสงเผยอาการระหว่างเข้าตรวจ ไม่รู้ตัวสิ่งที่ทำ ยันป่วยอัลไซเมอร์ แต่ไม่ใช่เจ้าของไข้ จึงให้ข้อมูลไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกรณีที่มีหญิงสาวร้องเรียน นายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลาให้ตรวจสอบหลวงปู่ชื่อดัง วัดป่าแห่งหนึ่ง ในอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยได้มีคลิปช่วงเกิดเหตุเป็นหลักฐาน ภายในคลิปจะเห็นหลวงปู่ พร้อมลูกศิษย์ชายสามคนนั่งประกบ เมื่อญาติโยมผู้หญิงเข้ามากราบไหว้จะถูกเรียกเข้าไปใกล้ๆ ต่อมากระแสเริ่มตีกลับหมอปลา หลังชี้แจงว่า หลวงปู่แสงมีอาการป่วยอัลไซเมอร์อาจก่อเหตุโดยไม่รู้ตัว และบุกไปแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น หลังทีมข่าวสอบถามหมอที่ดูแลอาการของหลวงปู่แสง โดยระบุว่า ทีมข่าวโทรศัพท์มาสอบถาม นายแพทย์ทรงพลยืนสุข นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลยโสธร ระบุว่า หลวงปู่มีอาการป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์ ตนได้ตรวจหลวงปู่เป็นประจำซึ่งเป็นการตรวจโรคปัจจุบัน เช่น อาการปอด อาการสำหรับผู้สูงอายุ และจากการพูดคุย หลวงปู่มีอาการจำไม่ได้ ถามย้ำแล้วย้ำอีกตลอดเวลา นายแพทย์ทรงพลกล่าวต่อว่า อาการบ่งชี้ชัดเจนที่สุดคือ ทางทีมแพทย์ฉีดยาให้หลวงปู่เรียบร้อยแล้ว แต่หลวงปู่บอกว่ายังไม่ได้ฉีดขณะที่หลวงปู่เองจะพกเหรียญที่เป็นสิริมงคลไว้กับตัว แล้วก็จะให้ทีมแพทย์ซึ่งได้ให้แล้วให้อีก น่าจะเข้าใจได้ว่าหลวงปู่จำไม่ได้ว่าให้แล้ว จนทีมแพทย์ต้องบอกว่าพอแล้ว ซึ่งปกติอาการเหล่านี้จะเป็นอาการของกลุ่มโรคดังกล่าว ส่วนเอกสารหลักฐานที่ปรากฏออกมาสื่อสังคมออนไลน์ นายแพทย์ทรงพลระบุว่าตนเป็นแพทย์ที่รักษาตามอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ได้เป็นเจ้าของไข้ในโรคอัลไซเมอร์ จึงทำให้ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันพรุ่งนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดจะมีการแถลงร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร อาจจะเชิญแพทย์ที่เป็นเจ้าของไข้จากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง มาร่วมแถลงด้วยเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันนายแพทย์ทรงพลก็ยังได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าท่านมีภาวะหลงลืมจริงครับผมได้เข้าไปให้การรักษาท่านเป็นประจำท่านจำใครไม่ได้เลยไม่รู้ตัวในสิ่งที่ทำด้วยซ้ำลุกนั่งนอนเองยังไม่ได้เลยแค่ประคองธาตุขันธ์มาได้ขนาดนี้ก็เก่งมากๆแล้วครับ ลูกศิษย์เผยคำพูดหลวงปู่แสงก่อนโดนบุกลั่นพรุ่งนี้ผีเปรตจะมาเยอะ โดยหนึ่งในลูกศิษย์ได้โพสต์ถึงการแสดงออกของกลุ่มหมอปลาที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นั้นว่า จากพฤติกรรมกิริยาวาจาการแสดงออกที่ก้าวร้าวไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งต่อพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและพระพุทธศาสนาผลกรรมที่พวกคุณทั้งหลายได้ทำไว้กรรมได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว การทำงานของพวกคุณไร้จรรยาบรรณเป็นอย่างยิ่ง เรื่องของสงฆ์ท่านมีวิธีขั้นตอนสอบกันเองไม่จำเป็นต้องให้ศาลเตี้ยอย่างพวกคุณตัดสินแบบนี้พระสายปฏิบัติท่านรู้ภูมิจิตภูมิธรรมสอบจิตกันได้ทุกอย่างอยู่ที่ใจอยู่ที่เจตนา การยกกันไปบุกวัดไลฟ์สดใช้คำพูดจับจ้วงยืนชี้หน้าด่าพระพูดจาหยาบคายหวังเอายอดไลค์เอากระแสนรกเรียบร้อยแล้วครับท่าน ล่าสุดอาจารย์เฉลิมชัยเตือนหมอปลาอย่าห้าวทำอะไรใช้สติ อาจารย์เฉลิมชัยอาจคลิปเตือนหมอปลาอย่าห้าวทำดีแล้วที่ผ่านมาปกป้องพระศาสนาแต่ทำอะไรให้รอบคอบอย่าห้าวหลงคำคนเยินยอดังได้ก็ร่วงได้ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวจังหวัดเชียงรายผู้สร้างวัดร่องขุ่นเปิดเผยถึงกรณีที่หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาวอายุ สี่สิบสี่ ปียูทูบเบอร์ชื่อดังในกรณีที่หมอปลาบุกตรวจสอบหลวงปู่แสงยานวโรณจังหวัดยโสธรจนมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ โดยอาจารย์เฉลิมชัยได้กล่าวว่า อยากจะฝากถึงหมอปลาต้องระมัดระวังห้าวเหลือเกินคิดหน่อยใช้สติหน่อยไม่ใช่ใครส่งคลิปมาก็ห้าวไปลุยเลยบุกเลยพี่เป็นห่วงที่ผ่านมาทำมาดีแล้วช่วยปกป้องพระศาสนาทำมาดีแล้วแต่ว่าการลุยแบบขาดสติต้องระวังทั้งกิริยามารยาทต้องระวังดังแล้วมีคนติดตามเยอะขึ้นได้ก็ร่วงได้ดังได้ก็ดับได้จำเอาไว้ว่าอย่าห้าวมากเกินไปอย่าบุกแบบขาดสติต้องคิดให้รอบคอบอย่าไปฟังคนสรรเสริญเยินยอเพราะคนดังแล้วดับก็มีให้เห็นเยอะแยะต้องระมัดระวัง หลวงพ่อท่านอายุขนาดนี้แล้วยังเป็นอัลไซเมอร์ จะไปเอาอะไรกับท่าน ทำไมไม่คิดถึงสิ่งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาทั้งชีวิตของท่านล่ะ อย่าไปด่วนตัดสินใจ เอะอะก็บุก ระวังจะล้มเอาได้นะ เตือน สั่งพักงานนักข่าวสาว แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม สัมภาษณ์หลวงปู่แสง ข่าวเวิร์กพอยต์ น้อมรับผิด นักข่าวสาวแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ระหว่างสัมภาษณ์หลวงปู่แสง สั่งตั้งคณะกรรมการสอบจริยธรรม พักงานเจ็ดวัน หลังหมอปลาพาสื่อมวลชนบุกไปที่สำนักสงฆ์ดงสว่างธรรม อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร กรณีปรากฏคลิปกล่าวหาว่า หลวงปู่แสง ญาณวโร พระเกจิดังคุกคามทางเพศหญิงรายหนึ่ง โดยระหว่างสอบถามหลวงปู่แสงและพระลูกศิษย์อยู่นั้น มีนักข่าวหญิงรายหนึ่งของสถานีโทรทัศน์ เวิร์กพอยท์ ทีวี แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมระหว่างการสัมภาษณ์ ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างมากในสังคมออนไลน์ ล่าสุด กองบรรณาธิการข่าว เวิร์กพอยท์ ได้โพสต์ข้อความชี้แจงต่อเรื่องดังกล่าว ระบุว่า ข่าว เวิร์กพอยท์ น้อมรับความผิด พร้อมลงโทษพนักงาน แสดงกิริยาไม่เหมาะสม วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีนำเสนอข่าวหลวงปู่แสง ญาณวโร พระเกจิชื่อดัง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีภาพของผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ทำข่าวปรากฏออกมาสู่สาธารณะอย่างไม่เหมาะสม จนส่งผลต่อความรู้สึกของประชาชน ผู้ที่ได้ติดตามข่าวเป็นอย่างมาก ทางด้านกองบรรณาธิการข่าว เวิร์กพอยท์ ได้ตระหนักถึงข้อผิดพลาดดังกล่าว และต้องขออภัยเป็นอย่างสูงต่อผู้ที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทุกท่าน รวมถึงผู้ที่ได้ติดตามข่าวมาณที่นี้ โดยทางกองบรรณาธิการข่าวได้มีการดำเนินการตักเตือน และพิจารณาสั่งพักงานผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวเป็นเวลา เจ็ด วัน พร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบจริยธรรมทันที โดยจะมีการกำหนดบทลงโทษเพิ่มเติมต่อไป